สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับนัทนะคะ ที่ปรึกษาการขายที่นิสสันชอยละวันสาขาศาลายาค่ะ วันนี้นะคะนัทอยู่กับนิสสัน NAVARA ค่ะ รุ่นนี้นะคะ จะเป็นรุ่น Black Edition ค่ะ สี่ประตูสีดำนะคะ คันนี้น้องมีค่าตัวอยู่ที่ เก้าสามสี่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นค่ะ วันนี้นัดมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษ จัดโปรจุกๆให้กับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถกระบะสี่ประตูอยู่ณตอนนี้เลยค่ะ ดาวน้อยผ่อนนาน หรือลูกค้าจะเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามารถทักมาสอบถามยอดดาวยอดผ่อนกับนัดได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์หกห้า สามหกหนึ่ง หกห้าสองเก้า ค่ะ พี่ๆคะอย่าลืมทักมาสอบถามนัดได้เลยนะคะ หรือว่าพี่ๆจะเข้ามาดูรถที่โชว์รูมนัดก่อนก็ได้ค่ะ รถของนัดนะคะ มีพร้อมรับทุกสีเลยนะคะ อย่าลืมทักมานะคะ ส่วนวันนี้นัดลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย